สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกับการรีวิวกันอีกครั้งนะครับก็วันนี้จะมารีวิวกันในส่วนของเครื่องวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็เครื่องวัดความชื้นจากทาง Xiaomi นั่นเองพอดีเนี่ยผมอยากได้เครื่องวัดอุณหภูมิกับที่วัดความชื้นเนี่ยไว้บนตู้อยู่แล้วนะครับก็เลยสนใจตัวนี้ แล้วก็ได้สอยมาทั้งหมดนะครับสามกล่องด้วยกันก็เลยกะว่าจะวางไว้ตามมุมของห้องนะครับก็คือบนตู้ตามมุมห้อง โดยที่ตัวนี้เนี่ยที่ผมสนใจอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนะครับผมเนี่ยขนาดกล่องก็ประมาณฝ่ามือผมเองแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเล็กกว่านั้นด้วยนะครับก็เลยคิดว่าสำหรับใครที่อยากหาตัววัดอุณหภูมินะครับมาวางไว้บนตู้โชว์อย่างเงี้ย กับ figure มันจะได้ไม่กินพื้นที่มากก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนบางทีก็ฝนตกบางทีก็แดดออกผมก็เลยคิดว่าตัววัดความชื้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความสำคัญในระดับหนึ่งนะครับผมเอาละครับเมื่อพูดถึง การแนะนำไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงตัวกล่องกันเลยนะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มแกะกล่องกัน ก็ตัวของกล่องนะครับก็จะไม่ได้มีอะไรมากก็คือจะมีโลโก้ของทาง Xiaomi นะครับแล้วก็โลโก้ของทาง Mi Home ก็คือ ที่วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ที่วัดความชื้นตัวนี้เขาสามารถเชื่อมต่อกับแอปมือถือของเราได้นะครับเพราะว่าเขามีตัวของบลูทูธมาให้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับเขาก็จะมีเหมือนบอกเป็นคุณสมบัติของเขานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ สังเกตหรือว่าอ่านยากนิดนึงเนื่องจากว่าตัวอักษรที่เขาเขียนมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภาษาจีนนะครับอาจจะต้องอาศัยการดูโลโก้เอาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเหมือนกันนะครับสเปคส่วนใหญ่ก็คือยังดีที่เป็นภาษาอังกฤษบอกแต่ว่า ตัวหัวข้อเนี่ยก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดก็อาจจะค่อนข้างอ่านยากนิดนึงนะครับก็คร่าวๆของตัวนี้นะครับผมเขาสามารถวัดอุณหภูมิได้ที่ศูนย์ถึงหกสิบองศาแล้วก็ความชื้นเนี่ยได้ที่ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า ตัวแบตของเขาเนี่ยก็จะเป็น ซี อาร์ นะครับผม ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเหมือนลักษณะฐานน่าจะเป็นเหมือนฐานนาฬิกานั่นเอง ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับรอบๆกล่องก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่า ข้างในเนี่ยจะมีอะไร เอาละครับเมื่อแกะออกมาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมดจริงๆเนี่ยมีอยู่แค่สองอย่างครับก็คือตัวเครื่องวัดอุณหภูมินะครับเครื่องวัดความชื้นแล้วก็สีฟ้าๆนี้ก็คือจะเป็นเหมือนตัวกาวนะครับไว้แปะกับสิ่งของได้ ในส่วนของทางคู่มือเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าคู่มือของเขาเนี่ยจะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีรูปภาพประกอบอยู่สำหรับใครที่อยากดูก็อาจจะต้องอาศัยรูปภาพเป็นหลักเอานะครับผมก็ขออธิบายประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางคู่มือ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องวัดความชื้นนะครับ แล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยเขาจะมีแผ่นพลาสติกตรงนี้นะครับ เมื่อดึงเนี่ยเขาก็จะเริ่มการทำงานของเครื่องเลย แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเครื่องนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีตัวให้ใส่นะครับ ในส่วนของทางสายคล้อง ก็คือถ้าเราอยากใส่สายคล้องไว้กับคล้องกับกระเป๋าอะไรเงี้ย ก็คือเราจะต้องแกะในส่วนของทางฝาหลังออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่สายคล้องเข้าไป ก็เดี๋ยวผมจะเริ่ม การทำงานของเครื่องด้วยการดึงพลาสติกออกมาเลยนะครับ นะครับ เมื่อดึงพลาสติกออกมาเครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ในส่วนของ Emotion นะครับ อาจจะต้องดูคู่มือประกอบด้วยนะครับ คู่มือเขาเนี่ยจะมีการแสดงนะครับ ค่าระหว่างตัวอุณหภูมิกับค่าความชื้น ว่าถ้ามันสัมพัทธ์กันยังไง หน้าตาของ เอ่อ Emotion เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้ของผมก็คือยังเป็นหน้าบึ้งอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดเครื่องปรับอากาศได้สักพักหนึ่ง อุณหภูมิก็เลยอาจจะยังสูงอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดความชื้นในนี้ก็คือเขาสามารถเชื่อมต่อนะครับบลูทูธแล้วก็ไปยังแอป Mi Home นะครับผมเพื่อที่จะสามารถดูอุณหภูมิความชื้นผ่านทางมือถือได้ ก็อันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ทำให้ดูเป็นหลักนะ เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้ จะเน้นไปที่ตัวนี้สักเท่าไหร่ ส่วนใครที่ มีหลายตัวเหมือนผมนะครับ แล้วก็อยากจะแยกไว้ตามจุดเนี่ยก็สามารถที่จะไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ได้นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะกันความสับสน ก็ในส่วนของทางตัว บลูทูธผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานเป็นหลักสักเท่าไหร่ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการแกะทั้งสามเครื่องนะครับออกมาวางเพื่อที่จะรอดูนะครับในส่วนของค่าความคลาดเคลื่อนของการวัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้น ก็เดี๋ยวผมจะลองทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยค่อยๆวัดอุณหภูมิแล้วก็ปรับอุณหภูมิไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมีค่าความคลาดเคลื่อนต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ สิบ กว่านาทีได้แล้วนะครับผมก็จากที่ดูคร่าวๆนะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนในส่วนของทางอุณหภูมิเนี่ยก็ถือว่าคลาดเคลื่อนน้อยนะครับผมมีความห่างกันแค่ประมาณ ศูนย์จุดสอง องศานั่นเอง แล้วก็ในส่วนของทางตัวความชื้นเนี่ยก็มีการห่างกันไม่ถึงประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับการวัดอุณหภูมิแล้วก็วัดความชื้นกับราคาที่อยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ บวกลบนิดหน่อย ต่างกันตามร้านนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการวัดค่าความคลาดเคลื่อนของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้น ก็สำหรับรีวิวโดยรวมนะครับสำหรับเครื่องวัดอุณหภูมิและเครื่องวัดความชื้นจากทาง Xiaomi ก็โดยจุดประสงค์หลักของผมนะครับ ก็คือการนำไปวางไว้บนตู้โชว์ฟิกเกอร์ ซึ่งถือว่าเครื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผมได้อย่างมากเลย เนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กนะครับทำให้ใช้พื้นที่ในตู้เนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วก็ตัวของเครื่องเนี่ยก็จะไม่ไปบดบังตัวของฟิกเกอร์ด้วย แต่สิ่งที่น่าจะเป็นปัญหาตามมานะครับ ก็คือในส่วนของตัวผมเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เชื่อมต่อบลูทูธเป็นหลักนะครับ การอ่านค่าอะไรเงี้ยก็คือต้องอ่านจากตัวเครื่องโดยตรง ซึ่งเมื่อผมวางไว้ไกลจนเกินไปเนี่ยหรือว่าวางไว้ในสูงเกินกว่าระดับสายตาเนี่ยค่าบางอย่างจะอ่านค่อนข้างยากนะครับ อย่างเช่นค่าส่วนของความชื้นเนี่ยที่ตัวอักษรหรือตัวเลขเนี่ยจะค่อนข้างเล็กพอสมควรเลย กรณีที่วางไว้ไกลจนเกินไปหรือสูงจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้อ่านได้ยากพอสมควรเลยนะครับ ก็สำหรับการรีวิวเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็เครื่องวัดความชื้นของทาง Xiaomi ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ครั้งหน้าผมจะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ